ครับนี่ โอเคครับวันนี้ผมอยู่กับผมทายร็อคเกอร์ GAME TV นะครับก็จะมาเล่น TF2 กันกับคนไทยเซิร์ฟ TikTok TikTok ไม่รู้อีกแล้วนะครับ ชื่อคลิปนี้ชื่อว่าอะไรดีครับ พิมพ์มาตรงแท็บนะครับ กด Y แล้วพิมพ์มากด Y แล้วพิมพ์ ชื่อคลิปว่า TF2 คนไทยละกันนะ TF2 คนไทย ชื่อคลิปว่า TF2 คนไทยนะครับ มาดูได้ มาดูได้ โอเค ผมออก YouTube จริง ๆ นะ ไอสปายครับเหรอ ชื่อคลิปชื่อว่า คนไทยนะครับ ชื่อคลิปชื่อว่า ชื่อคลิปชื่อว่าอะไรดีช่วยตั้งหน่อยครับ อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ด้วยเซิร์ฟอะไรไม่รู้TikTok TikTok แล้วก็มีคนไทยชื่อคลิปชื่อว่า เอิม เอ้ยมีคนไทยด้วยเย้มีคนไทยผมออก YouTube อยู่นะ ผมออก YouTube อยู่นะ ผมอัดคลิปอยู่นะ ผมอัดคลิปอยู่นะ ชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่าอะไรดีครับ ชื่อว่าผมออก YouTube อยู่นะ เอาจริงๆ ผมออกอยู่ อ้าว ชื่อคลิปว่าอะไรดี นี่1นาที42แล้ว ชื่อคลิปชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่า เล่น TF2 กับคนไทยแล้วกันนะ TF2 กับคนไทยนะ เล่น TF2 กับคนไทยนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ